Amen. Thank you. Thank you very much. Um, you know, I feel in my spirit right now that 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 what Jesus is doing right now is he's just confirming his word in a major way.
ขอบคุณพระเจ้ามากครับผมใช่ขอบคุณพระเจ้ามากขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้จริงๆผมรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังยืนยันแล้วก็รวมไปถึงการที่อยากจะบอกว่าถ้อยคำของพระองค์ที่พระองค์พูดในช่วงเวลานี้มันเป็นของจริงจริง
And so as we're moving in family and as this group has unity in the spirit, that what Jesus is saying is getting confirmed through the gifts, it's getting confirmed through words, it's getting confirmed through all sorts of things, um, where he's taking up, taking us, what he's saying, what he's trying to say is getting confirmed through multiple people.
ก็สำหรับครอบครัวนี้นะมันเป็นครอบครัวที่มีความเป็นหนึ่งเดียวกันในอาณาจักรพระเจ้าจริงและสิ่งที่ยืนยันว่าครอบครัวนี้เป็นหนึ่งเดียวกันในอาณาจักรพระเจ้าคือมันถูกยืนยันด้วยของประทานที่พุ่งแบบทรงพลังมากขึ้นไปในทิศทางเดียวกันการเห็นผลของของประทานหรือว่าคำพยานหรือว่าสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังรับรองอยู่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าท่านทั้งหลายกำลังเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันเห็นด้วยกับทิศทางของพระเจ้าและไปด้วยกันเป็นแบบครอบครัวจริงพระเจ้ากำลังยืนยันถ้อยคำที่พระเจ้าปลดปล่อยกับผู้คนว่าท่านทั้งหลายได้รับเอาถ้อยคำของพระองค์จริงๆผลมันเลยเป็นแบบนี้
And the word I'm gonna release tonight was, was confirmed, um, yesterday when I talked to, to Rob.
และถ้อยคำที่ผมจะปลดปล่อยสำหรับวันนี้นะผมก็เป็นถ้อยคำที่ได้รับการยืนยันร่วมกับอาจารย์ร็อบตอนที่อาจารย์โฮสต์คุยกับอาจารย์ร็อบเมื่อวานนี้ด้วย
He, um, he was telling me about a dream that Nate had, and he mentioned in that dream that Nate saw the, the hem of Jesus's garment, and I told Rob that that's what I was gonna talk about tonight. And then he told me all about, you know, that phrase and what you guys had been hearing in the spirit.
แล้วก็อาจารย์โฮสต์บอกอาจารย์ร็อบนะครับว่าผมจะปลดปล่อยถ้อยคำเกี่ยวกับเรื่องชายเสื้อของพระเยซูชายฉลองพระองค์พี่น้องน่าจะคลับคล้ายคลับคราวเรื่องราวอย่างนี้เนาะและอาจารย์ร็อบก็เลยบอกอาจารย์โฮสต์ว่าคุณรู้ไหมโอ้อันนี้ confirm เลยถ้าเกิดคุณจะปลดปล่อยถ้อยคำนี้กับพี่น้องผมขอ confirm ผมขอยืนยันเลยเพราะว่าเนทเขาฝันเห็นชายเสื้อคลุมของพระเยซูด้วยและจากนั้นอาจารย์ร็อบก็เล่าให้ฟังพี่น้องจำหมายสำคัญได้ไหมครับผมหมายสำคัญที่จะเป็นทิศทางไปสู่ค่ายนี้ด้วยเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องแตะต้องชายเสื้อของพระเยซูชายฉลองพระองค์นั้นมันมีการยืนยันด้วยหมายสำคัญและทิศทางมากมายถึงเรื่องนี้จริง
So Before I release the word that, that the Lord has put on me, just what he also said is that, you know, if we're starting to hear the Lord and we think that he's leading us in a way or he's speaking to us in a certain way, to share it with other members of this family and to expect there to be confirmation, because that's what Jesus is doing right now, is confirming the word through several people.
พระเจ้าจะหนุนใจพี่น้องเกี่ยวกับการฟังเสียงพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องนะครับผม เมื่อเราได้ยินเสียงพระเจ้าเราจะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนได้ยังไง เราจะมั่นใจได้ยังไงว่านั่นเป็นถ้อยคำของพระเจ้าจริง ในฤดูกาลนี้ครับผมที่พระเจ้าได้ลงลึกเราถึงการเป็นหนึ่งเดียวกันในพระกาย หากคุณได้ยินเสียงพระเจ้าในถ้อยคำนั้น และมันใช่ทิศทางจากพระเจ้าจริงนะผม พระเจ้าจะจะไม่พลาดในการพูดกับคนอื่นในครอบครัวด้วย พระเจ้าจะไม่พลาดในการพูดกับของประทานอื่น หรือว่าผู้อื่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ผู้คนในครอบครัวของอาณาจักรพระเจ้า เพื่อยืนยันว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพูดจริง
And the cool thing is there's no real leader in this group, that Jesus is the leader and he's confirming it through the gifts of so many people in this group right now.
พระเยซูเท่านั้นที่เป็นผู้นำที่แท้จริงครับ มีแต่พระเยซูเท่านั้นที่เป็นผู้นำของครอบครัวนี้อย่างแท้จริงครับผม แต่ว่าพระองค์สามารถยืนยันในสิ่งที่พระองค์พูด ยืนยันในสิ่งที่พระองค์นำทิศทาง ผ่านการที่พระองค์พูดผ่านแต่ละของประทานพูดผ่านแต่ละส่วนในพระกาย แต่มันไปในทิศทางเดียวกัน มันเลยทำให้เรามั่นใจว่านี่คือถ้อยคำที่พระเจ้าพูดจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ได้ยินถ้อยคำนี้ แต่คนอื่นของประทานอื่นล้วนแล้วแต่ได้ยินถ้อยคำนี้และไหลไปในทิศทางเดียวกันจริงๆ
So over the past couple of weeks or so, the, the Lord has been putting in my heart to just to seek him daily with, with a greater fire, with a greater intensity, with a greater urgency.
ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะพระเจ้าพูดกับผมชัดเจนในเรื่องถึงถึงการแสวงหาพระองค์แสวงหาด้วยไฟที่มันเร่าร้อนในหัวใจของเราแสวงหาด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นหัวใจของเราที่เราปรารถนาอยากจะแสวงหาพระองค์อยากรู้จักพระองค์จริงๆ
To hide myself away in my prayer closet and to be with him. And it's not to, to receive a certain answer to something. There's not been something that's been heavy on my heart. It's just been his call and his invitation to just get to know him rather than getting to know about him, or rather getting an answer to prayer, or having to just to spend time alone with him and to spend it with true purpose and intensity and focus on him and him alone.
ผมได้มีช่วงเวลาที่ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าแบบส่วนตัวจริงๆแบบว่าตัดสิ่งรบกวนแล้วก็จดจ่อที่พระเจ้าจริงๆและการได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมันทำให้เรารู้ถึงพระประสงค์ของพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะผมการรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงกับการแค่รู้จักเรื่องราวและประวัติของพระองค์มันแตกต่างกันพระเจ้าไม่ได้อยากให้เรารู้จักพระองค์แค่แบบว่าเป็นชุดข้อมูลความรู้แค่ภายนอกแต่พระองค์อยากให้เรารู้จักพระองค์รู้จักแบบคนรู้จักที่มีที่มีความสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์กันจริงพระเจ้าอยากนำเราเข้าสู่การแสวงหาพระองค์แบบลึกขึ้นกว่าเดิมในเรื่องความสัมพันธ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าแค่รู้นะผมแต่เป็นการรู้จัก
And while I was with him, Jesus said, you know, what I want you to do in this season is he, he wants me to touch the hem of his garment.
และช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า ผมได้สัมผัสถึงฝ่ายวิญญาณที่ผมไปแตะที่ชายเสื้อของพระเยซูชายฉลองของพระเยซู
And I said to myself, well, I don't, <clears throat> I don't feel like I need a miracle in my life. I don't feel like I need healing. Why, why do you want me to touch the hem of your garden, garment?
ผมก็ถามพระเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ่อผมก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าคิดว่าจะต้องการการอัศจรรย์หรือการรักษานะครับผมแต่ทำไมพระเจ้าให้ผมได้เห็นภาพของชายเสื้อหรือว่าชายฉลองพระเยซูทำไมพระองค์ถึงปรารถนาให้ผมแตะชายชายฉลองของพระองค์
And what Jesus said to me is he said that in the story, the woman didn't come up to Jesus when he was sitting alone. He didn't co- she didn't come up to Jesus when he had free time. She didn't come up to Jesus when, you know, he, he when the invitation was open.
พระเจ้าได้ให้ผมเห็นถึงการที่ผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามาแตะที่ชายฉลองของพระเยซูเพื่อรับการเยียวยารักษาให้หายนะพวกเธอไม่ได้เข้ามาแบบว่ามีเวลาว่างค่อยมา หรือว่าไม่ได้เข้ามาในสภาสภาวะที่เรียกว่า อืม เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสภาวะที่คือสภาวะที่เธอแบบว่าตั้งใจแล้วก็เจาะจงและรวมไปถึงคำเชื้อเชิญจากพระวิญญาณบริสุทธิ์คำเชื้อเชิญจากพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เปิดกว้างให้ผู้คนได้เข้ามาหาพระองค์เสมอเนี่ยโดยไม่มีการกีดขวางผู้ใดเลยพระเยซูเปิดในการรับผู้คนเสมอเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เธอได้จดจ่อคือพระเจ้าเปิดรับเสมอในเรื่องความสัมพันธ์ได้และการได้ใกล้ชิดกับพระองค์นะผมเธอได้จดจ่อและก็หมดทั้งหัวใจของเธอพุ่งไปหาพระองค์
See, the woman that touched the hem of Jesus's garment in that story had to force her way and push her way through a crowd to touch the hem of the garment.
แทบจะเรียกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ครับผมสุดใจของเธอจริงๆในการที่แบบว่าเอ่อฝ่าฝูงชนมากมายนะเพราะตอนนั้นตอนที่พระเยซูเดินอยู่ฝูงชนมากมายก็รายล้อมพระองค์เธอแบบว่าใจแน่วแน่ในการที่จะแสวงหาพระองค์จริงๆหมดทั้งชีวิตของเธอจริงๆและเธอได้อ่าเดินผ่านฝูงชนที่เบียดเสียดกันมากมายเพื่อแตะพระองค์ให้ได้
And the Holy Spirit told me, are you pushing your way through your distractions? Are you pushing your way through the other things that you could be doing? Are you pushing your way through your schedule and the things that you're supposed to be doing to make room and make way to push your way into where I am?
พระเจ้ากำลังพูดกับผมผ่านพระคำตอนนี้ว่าท่านได้แสวงหาพระเจ้าได้สิ้นสุดใจสุดสุดกำลังความคิดจริง ๆ หรือเปล่า เพราะเป็นเรื่องง่ายที่เราจะพูดนะว่าเราแสวงหาพระเจ้าได้สิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด แต่ประเด็นสำคัญคือชีวิตของเราดำเนินแบบนั้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ คือฝูงชนอะถ้าเปรียบเทียบในฝ่ายวิญญาณอาจารย์โฮสบอกว่ามันเปรียบเสมือนกับการเบี่ยงเบนความสนใจ และก็หลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้มันไม่ใช่พระเจ้า และมันพยายามเบี่ยงเบนสายตาเราให้หลุดไปจากพระเจ้า และไม่ได้สามารถจดจ่อที่พระองค์หรือไปหาพระองค์ได้ ท่านยินดีที่จะแสวงหาพระองค์สุดใจแบบว่าแหวกฝูงชนแหวกสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่พระเจ้า เพื่อจดจ่อที่พระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์เพียงผู้เดียวหรือไม่
Christ is in us and we're connected to him all day. But there are times that Jesus wants us to stow away with him and push our way into his presence.
ใช่ครับผมรู้ว่าพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์อยู่ในเรา และทรงอยู่กับเราตลอดเวลา แต่แน่นอนว่าสิ่งต่างๆ รอบกายฝ่ายกายภาพก็พร้อมที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเราตลอดนะผม แต่ว่าพระเจ้ากำลังเหมือนกับพูดกับเราถามเราว่าเราปรารถนาพระองค์หมดทั้งหัวใจหรือไม่ ใช่เรารู้ว่าในพระองค์มีการเยียวยารักษา ในพระองค์มีทุกอย่างมีความจริงทั้งมวลมีทุกอย่างที่จะรื้อฟื้นให้เราได้มีชีวิตอย่างแท้จริงนะผม และเราปรารถนาชีวิตแบบที่พระองค์ให้และเรารู้อยู่แล้วในฝั่งวิญญาณว่ามันดีที่สุดแล้ว เราปรารถนาสิ่งนั้นจริงๆ และยอมแหวกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่พระเจ้าเพื่อได้สิ่งนั้นจากพระองค์ไหมพระองค์ผู้ที่อยู่ในเรา
And we often wait until something's wrong or a circumstance isn't working or we reach a point of desperation to push into him, to come with urgency, to come with focus, to come with intention.
พระองค์อยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นจริงในชีวิตประจำวันของเราทุกวันเลยนะผมไม่ใช่แค่ต้องเรียกว่าไงดี หรือว่าท่านแสวงหาพระเจ้าสุดใจแบบนี้เฉพาะตอนที่ท่านบังเกิดปัญหาหรือว่าเผชิญหน้ากับความสิ้นหวัง ต้องสิ้นหวังหมดหมดหนทางก่อนหรือเปล่า ท่านถึงจะแสวงหาพระเจ้าสุดใจขนาดนี้ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วอ่ะการแสวงหาพระเจ้าสุดใจทั้งชีวิตทั้งหัวใจของท่านด้วยใจจริงอ่ะมันควรจะเป็นชีวิตประจำวันของเราทั้งหลายทุกคนในทุกวัน
See, speaking with the Lord casually or speaking without intention is, is fine in certain settings, but it doesn't take faith. It takes faith to push your way into his presence.
มันต้องความเชื่อจริง มันต้องเป็นความเชื่อจริงที่เธอทำให้เธอสามารถที่จะแหวกฝูงชนเหล่านั้นออกเพื่อสัมผัสกับพระเยซูเพื่อเข้าหาพระเยซูให้ได้ มันเป็นความเชื่อเนี่ยแหละที่เป็นประตูและเป็นกุญแจสู่การเข้าไปหาพระเจ้าแบบอย่างลึกซึ้ง
Okay, so I wanna read, um, I wanna, I wanna read the passage from, um, from the book of Mark on the, the woman who was healed, um, who pushed her way to Jesus.
อยากจะเรื่องนี้ในพระธรรมมาระโกนะครับผม น่าจะบทที่ห้านะ
So it's Mark, um, five, twenty-one through thirty-four.
อ่าครับผมมาระโกนะครับผมบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดจนไปถึงสามสิบสี่
Okay, so it says, now when Jesus had crossed over again by boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by the sea. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live. So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Verse twenty-one through twenty-four.
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ก่อนนะครับเมื่อพระเยซูเสด็จลงเรือข้ามฟากกลับไปแล้วมหาชนนะครับฝูงชนเลยมาเฝ้าพระองค์ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่ริมฝั่งทะเลแล้วก็มีนายธรรมศาลาคนหนึ่งชื่อไจรัสมาหาพระองค์นะและเมื่อเขาเห็นพระเยซูก็กราบลงที่พระบาทพระองค์แล้วก็อ้อนวอนพระองค์ว่าลูกสาวเล็กๆของเขาป่วยหนักขอพระองค์เสด็จไปวางมือบนเธอเพื่อเธอจะได้หายแล้วก็มีชีวิตอยู่พระเยซูก็เลยเสด็จไปกับเขาแล้วก็ฝูงชนก็เบียดเสียดตามพระองค์ไปด้วย
So at the beginning of the story, it shows that Jesus is being asked by one of the rulers of the synagogue to come and heal his daughter, and that people are following him, and says such a great multitude that he barely has, has room to get to perform that miracle, that they're holding so close to him and saying they're thronging him, meaning that they're just so tight on him that he has really very little room to move to go to the house of Jairus.
ครับฝูงชนเบียดเสียดแทบจะเรียกได้เลยว่ามันก็คงยากต่อพระเยซูในการเดินด้วยพี่น้องลองคิดถึงการที่เดินอยู่ในหนทางหรือว่าตรอกซอกซอยที่ฝูงชนเบียดเสียดจนแทบจะมีพื้นที่เล็กน้อยมากในการขยับเขยื้อนนะครับผมอ่าก็พระเยซูไปจะทำการเยียวยารักษานายธรรมศาลาที่ชื่อไจรัสร้องขอมาพระองค์ก็ยินดีไปครับพระองค์ไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับผมและฝูงชนก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาปรารถนาที่จะได้เห็นการเยียวยารักษาอย่างอัศจรรย์จากพระเจ้าเขาก็เลยติดตามไปด้วยพอฝูงชนมีมากขึ้นปั๊บถนนหนทางก็เลยเบียดเสียดยากกันกว่าที่จะเดินไปได้แบบง่ายๆครับ
And so the woman who needs to be healed comes upon the scene when Jesus is unavailable.
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ได้เข้ามาซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็อย่างที่รู้พี่น้องรู้แล้วว่าเป็นป่วยเป็นโรคตกเลือดมาเนาะก็ได้รู้ว่าพระเยซูผู้เยียวยารักษาทรงอยู่ที่นี่และเธอเข้ามาเพื่อรับการรักษา
Okay, so I'm gonna read twenty-five through thirty.
ก็ จากข้อยี่สิบข้อสามสิบนะครับผม
It said, now, now a certain woman who had a flow of blood for twelve years and had suffered many things from many physicians, she'd spent all that she had and was no better, but rather grew worse. And when she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, If only I may touch his clothes, I shall be made well.
Immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. And Jesus, immediately knowing in himself the power had gone out of him, turned around in the crowd and said, "Who touched my clothes?"
ไปถึงข้อ สามสิบเอ็ด เลยนะครับผม ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเข้ามาเนาะเป็นโรคตกเลือดมา สิบสอง ปีแล้ว เธอทนทุกข์ลำบากมากกับคุณหมอหลายคน แล้วก็สูญเสียทรัพย์สินที่เธอมีครับสำหรับการรักษาเนาะแต่โรคก็ไม่ได้บรรเทา แต่ยิ่งกำเริบหนักขึ้นกว่าเดิม เมื่อผู้หญิงคนนั้นได้ยินถึงเรื่องพระเยซู เธอก็เดินเข้าไปในฝูงชนนะครับผม แล้วก็มาทางข้างหลังของพระเยซู แล้วก็แตะต้องที่ชายฉลองของพระเยซูครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วว่าต้นฉบับแท้จริงผมเสริมให้แล้วกันนะผมไม่ได้แตะที่แค่คำว่าชายเสื้อมันแตะที่พู่พู่ที่ชายเสื้อของพระเยซูครับอ่าข้อ ยี่สิบแปดเพราะคิดว่าถ้าเธอได้แตะต้องเพียงชายเสื้อหรือว่าที่พู่ของพระองค์นะผม ฉันก็จะหายโรคทันใดนั้นเลือดที่ตกอยู่ครับภายในร่างกายของเธอก็หยุดแห้งไป และหญิงผู้นั้นก็รู้สึกว่าโรคมันหายไปแล้ว พระเยซูก็รู้สึกทันทีว่ามีฤทธิ์ซาบซ่านออกจากตัวพระองค์ แล้วก็เหลียวหลังมาดูฝูงชน แล้วก็ถามว่าใครแตะต้องเสื้อของเรานะครับผมใครแตะต้องตัวเรา
Okay. So just so you understand, and this may have been explained if other people talked about this passage, but you know, this woman in in Jewish law and Jewish tradition is unclean. She's an unclean woman based on her health condition.
อ่าพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ตามบัญญัติโมเสสผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นผู้หญิงมลทินนะผมมลทินคือรวมไปถึงกรณีของการติดเชื้อโรคร้ายแรงที่อาจจะสามารถมีการติดต่อได้นะครับผมซึ่งโรคตกเลือดของผู้หญิงก็เข้าข่ายในบัญญัติโมเสสเหมือนกันว่าเธอไม่ควรจะอยู่ในท่ามกลางฝูงชนหรือว่าอยู่ในชุมชน เพราะโอกาสการแพร่เชื้อมันจะสูงมาก เธอควรจะอเปหิตัวเองออกไปอยู่ให้ห่างจากชุมชนนะครับผมเพราะงั้นตามบัญญัติโมเสสมันแทบจะเรียกว่าเธอไม่ควรด้วยซ้ำที่จะเข้ามาอยู่ท่ามกลางฝูงชนแบบนี้
And she's supposed to separate herself because if she touches anyone else, they're going to become unclean as well.
ณตามบัญญัติโมเสสถ้าเกิดว่าเธอไปแตะต้องคนอื่นนะผมคนนั้นที่คนที่เป็นมลทินได้แตะต้องก็จะเป็นมลทินไปด้วยนะครับ
But what does she say in verse twenty-eight?
แต่ว่าข้อที่ ยี่สิบแปด พูดว่าไงครับผม
She said, "If I may touch his clothes, I shall be made well."
ถ้าเกิดได้แตะเพียงแค่ชายเสื้อของพระองค์ฉันก็จะหายดี
So what does she know about Jesus?
เธอได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพระเยซูครับผมอะไรกันที่เธอรู้เกี่ยวกับพระเยซู
She knows that he's not just a rabbi or a teacher.
เธอรู้ว่าพระเยซูไม่ใช่รับบีหรือว่าพระอาจารย์ทั่วไปคนหนึ่งแบบที่คนยิวอาจจะเรียกคนนั้นคนนี้ว่าเป็นพระอาจารย์นะผมไม่ใช่คุณครูไม่ใช่อาจารย์ทั่วไปแน่นอน
Because she, if she touched a rabbi or a teacher, she would make them unclean.
เพราะปกติแล้วเนี่ยตามบัญญัติโมเสสนะครับผมถ้าเกิดว่าไปแตะต้องใครนะครับผมต่อให้เป็นชุดเสื้อผ้าของเขาสิ่งนั้นก็จะเป็นมลทินไปด้วย
But she knew him as the Jesus that if he, if she touched even his garment, she would become clean. Do you see the difference?
แต่ว่าเธอรู้ว่าหากเธอได้รับการแตะจากพระเยซูหรือว่าหรือว่าไปแตะพระองค์เธอจะหายเป็นมลทินนะผมนะปกติแล้วเนี่ยถ้าตามบัญญัติโมเสสหากผู้หญิงคนนี้เป็นมลทินและไปแตะต้องคนอื่น คนนั้นก็จะต้องเป็นมลทินไปด้วยครับตามบัญญัติโมเสสนะครับผมในเรื่องของการติดต่อหรือว่าการเป็นมลทินหรือว่าเชื้อต่างๆนะครับผมแต่ว่าเธอกลับเชื่อว่าเมื่อเธอแตะพระเยซูนะครับผมสิ่งที่เป็นมลทินหรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องภายในเธอมันจะหายหายดี
You see, when we come to Jesus with, with our mess, with our mistakes, with who we are, we don't make him unclean.
เมื่อเราเข้ามาหาพระเยซูและได้มาสัมผัสกับพระองค์นะครับผมไม่ว่าจะมาด้วยหัวใจที่ชอกช้ำหรือว่าความผิดพลาดต่างๆที่เราได้ทำมานะผมสิ่งที่เป็นไม่ถูกต้องในเราอะเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับพระเยซูมันไม่ได้ทำให้พระองค์เป็นมลทินด้วย
When we enter his presence, he makes us clean.
แต่ในการทรงสถิตของพระเจ้านี่แหละการทรงสถิตของพระเจ้าทำให้เราหายจากการเป็นมลทิน
We don't rub off on him. He rubs off on us.
เราไม่ได้ปลดปล่อยเชื้ออะไรบางอย่างให้พระองค์แต่เป็นพระองค์ต่างหากที่ปลดปล่อยและเยียวยารักษาเรา
You know, the word says that, <clears throat> you know, when he speaks a word to us, it makes us clean.
หรือว่าพูดเป็นอีกนัยหนึ่งก็คือมันเป็นภาพของการเปรียบเทียบที่เรียกว่าเมื่อพระองค์ปลดปล่อยถ้อยคำถ้อยคำของพระองค์นี่แหละที่ทำให้เราหายสะอาดดี
But the woman believed something about Jesus, and she was willing to take the risk and to push herself into that crowd and to act in faith about what she believed.
ผู้หญิงคนนี้ครับยินดีที่จะเสี่ยงครับในการไปแตะที่ชายฉลองของพระเยซูมันเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อจริงๆความเชื่อในทางของพระเจ้าจริง
And the Holy Spirit responded to that faith. And it says in verse forty that power went out of Jesus to heal this woman.
และพระคัมภีร์ได้บันทึกเหมือนกันว่าพระเยซูสัมผัสถึงฤทธิเดชของพระองค์ที่ซาบซ่านออกจากพระองค์ไปสัมผัสใครบางคน
Which I think is astounding that the Holy Spirit responds to faith.
มันเป็นภาพที่มันงดงามมากๆที่ทำให้เห็นเลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะทรงไหวไหวอย่างอย่างรวดเร็วมากไหวตัวอย่างรวดเร็วมากต่อความเชื่อของผู้คนคือความเชื่อของผู้คนนี่แหละที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไวต่อสิ่งเหล่านี้นะครับผม
There's several stories in the Bible where it says Jesus marveled at their faith.
มันมีพระคัมภีร์บางตอนจำได้ไหมครับที่พระเยซูชื่นชมคนบางคนและบางคนเป็นคนต่างชาติด้วยที่พระเยซูบอกว่าเราไม่เคยเห็นความเชื่อที่ไหนแบบว่าเยอะและทรงพลังเท่ากับคนคนนี้มาก่อนเลยนะครับผม
You can surprise Jesus with the faith of men or the lack of faith. It's shown that several times in the Gospels.
จากเรื่องราวในพระคำของพระเจ้าที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูนะจะเห็นได้เลยว่าความเชื่อในพระเจ้าแบบแท้จริงครับแบบแท้จริงนะครับผมที่ไม่ใช่การมโนขึ้นเองหรือว่าการคิดเองนะครับผมความเชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยที่ดึงดูดพระเยซูคริสต์ที่ดึงดูดการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราแบบว่าสัมผัสได้เลยนะครับผมพระองค์ทรงไวต่อความเชื่อในชีวิตของผู้คน
So what I heard from the Lord, I heard that I feel like in our prayer lives, we're asking for things from a distance. We're thanking him from a distance. When what Jesus wants us to do is to draw near and experience him and touch him.
บางครั้งครับมุมมองในศาสนาก็ทำให้เราคิดแบบนี้นะครับว่าในขณะที่เราอธิษฐานเราอธิษฐานกับพระเจ้าที่อยู่ไกลสูงส่งยิ่งนักไกลยังฟ้าสวรรค์แล้วก็สูงส่งยิ่งนักเราเป็นแค่มนุษย์ที่แบบว่าอยู่แบบว่าในที่ที่แบบว่าห่างไกลจากพระองค์นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแบบนั้น การที่การอธิษฐานที่แท้จริงในอาณาจักรพระเจ้าเป็นการตระหนักถึงการได้เข้ามาอยู่ใกล้กับพระเจ้า การอธิษฐานมันไม่ใช่การอธิษฐานที่แบบว่าเราอยู่ที่หนึ่งที่แสนไกลแล้วพระเจ้าอยู่สูงส่งนะสูงส่งเกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึงมันไม่ใช่แบบนั้นผม การอธิษฐานมันคือการที่กำลังดึงวิญญาณคุณเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น เพราะจริงแล้วพระองค์อยากให้คุณอยู่ใกล้ เพราะในการอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้ามันมีการเยียวยารักษาในทุกอย่าง
And the answer to prayer, or the breakthrough, the miracle, the experience, the what you've been needing is gonna be found in closeness with him. It's gonna be found in that intentional closeness with him.
และคำตอบที่พระองค์จะตอบก็คือจะตอบออกมาเป็นการทะลุทะลวงในฝ่ายวิญญาณสำหรับสิ่งที่คุณกำลังดิ้นรนสำหรับคุณที่ยังแบบว่าไม่สามารถหลุดออกจากตรงนั้นได้พระองค์เป็นคำตอบของทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณทุกพื้นที่ในหัวใจของคุณพระองค์ปรารถนาที่จะให้คำตอบของพระองค์ทะลุทะลวงทุกส่วนในชีวิตของคุณจนทุกส่วนในชีวิตของคุณได้เข้าใกล้ชิดกับพระเจ้าทั้งหมดทุกอย่าง
That act of faith of drawing near, it's that act of faith of being urgent in being with him that leads.
พี่น้องจะสามารถสังเกตเห็นพระธรรมตอนนี้ได้เลยว่าความเชื่อไม่ใช่จากการที่แค่มโนในความคิดเฉยๆความเชื่อที่แท้จริงมันจะถูกยืนยันด้วยการสำแดงชีวิตออกมาเป็นการกระทำผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นแค่เชื่อเฉยว่าพระองค์สามารถรักษาหายได้ แต่เธอมีความเชื่อถึงขนาดออกมาเป็นการกระทำเลยในการเข้าใกล้พระเจ้านะผมคำตอบท้ายที่สุดแล้วอยู่ที่การเชื่อและความเชื่อนั้นที่แท้จริงมันจะนำให้เราเข้าใกล้ชิดกับพระเจ้า และในการสถิตอยู่ด้วยกับพระเจ้าและในความใกล้ชิดกับพระองค์เมื่อเรากับพระองค์แบบว่าแนบชิดสนิทกันอย่างแท้จริงในฝ่ายวิญญาณ ความเป็นพระองค์นี่แหละที่ทะลุทะลวงและเยียวยารักษาและฟื้นฟูทุกอย่าง
And for those of those of us who say we can't draw close, we can't draw close because we're distracted. We can't draw close because we don't believe he wants to be close to us.
บางคนนะครับผมคริสเตียนบางคนก็แปลกใจดีเหมือนกันผมแปลกใจในความเชื่อพวกเขาว่าทำไมเขาถึงไม่เชื่อว่าเขาสามารถใกล้ชิดพระเจ้าได้นะผมบางคนเชื่อว่าเพราะตัวเขายังมีความผิดพลาดมากมายยังไม่ได้ดีเพียงพอขนาดเนี้ยพระเจ้าคงไม่อยากเข้าใกล้ชิดอยู่ด้วยครับผมนั่นก็เป็นคำโกหกที่มันไม่ใช่ความจริงของพระเจ้า เพราะหัวใจพระองค์ปรารถนาที่จะเข้าใช้เข้าใกล้ชิดกับมนุษย์ทุกคนที่เป็นลูกๆของพระองค์มันไม่เกี่ยวว่าความผิดพลาดของท่านมันจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมประเด็นสำคัญคือพระเจ้าปรารถนาจะใกล้ชิดท่านใกล้ชิดมนุษย์ทุกคน
When Christ died, we all got a new garment, a new robe.
เรามีส่วนร่วมในความตายร่วมกับพระเยซูคริสต์ด้วย เมื่อพระองค์ทรงตายเรามีส่วนร่วมในความตายกับพระองค์เมื่อพระองค์ทรงฟื้นขึ้นพระชนม์เรามีส่วนร่วมกันฟื้นคืนมีชีวิตใหม่ร่วมกันกับพระองค์และพระองค์ประทานชุดคลุมสีขาวนะครับในฝ่ายวิญญาณให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่เล็งถึงความชอบธรรมและความดีของพระองค์
The Bible says we are clothed in righteousness.
พระคำของพระเจ้าบอกว่าเราถูกสวมใส่ด้วยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ที่มาจากพระเยซูเท่านั้น
And even before, you know, in Matthew, it talks about how you can't sew a piece of new cloth onto an old garment. And so we've been given a new garment.
ถ้าพี่น้องจำได้นะครับผมจำได้ครับพระเยซูเคยสอนเรื่องหนึ่งว่า คุณไม่สามารถเอาผ้าใหม่มาโปะผ้าเก่าได้ สมมติผ้าเก่ามันขาดนะผม ดีสุดคือทำยังไงครับพี่น้อง เอาผ้าเก่าไปทิ้งครับผม แล้วเปลี่ยนเป็นผ้าใหม่ได้แล้ว ไม่ใช่แบบว่าพอผ้าเก่ามีรอยขาดปั๊บก็ไปตัดผ้าใหม่มาโปะ โปะปั๊บเดี๋ยวมันก็จะไปขาดรูอื่นอีก แล้วคุณก็จะต้องไปตัดผ้าใหม่มาโปะไปเรื่อยๆโปะไปเรื่อยๆท้ายที่สุดผ้านั้นก็ใช้การไม่ได้อยู่ดี ดีที่สุดคือการโยนผ้าเก่าทิ้ง และสวมผ้าใหม่ใหม่ให้หมด
And so we enter into his presence as already made clean.
เมื่อเราได้ก้าวเข้าสู่การทรงสถิตที่แท้จริงของพระเจ้า เราก็ไร้มลทินอย่างแท้จริง
And that's why we can draw close. That's why we can feel comfortable in his presence and we don't separate ourselves from him because of shame, because of fear, because of doubt, because of anxiety, because of worry.
ท่านจงทั้งหลายจงมีความสะดวกใจที่จะเข้ามาใกล้พระองค์เถิด อย่าให้ความละอายใจการกล่าวโทษคำเยาะเย้ยคำถากถางทำให้ท่านต้องห่างไกลจากพระเจ้าทั้งๆที่พระเจ้าไม่เคยอยากจะห่างไกลจากท่าน พระเจ้าไม่เคยรังเกียจและพระเจ้าอยากจะเขาเรียกว่าปรารถนาอยากจะใกล้ชิดท่านเสมอตลอดเวลาไม่ว่ากรณีของท่านจะเป็นแบบไหนก็ตาม
So I'm gonna leave you with, uh, a verse in Hebrews.
เดี๋ยวให้คำฮิบรูสักนิดนึงนะครับผม
In Hebrews ten, sorry, I'm just pulling it up. The Lord told me to release it. He says, therefore, it's ten nineteen, therefore, brethren, having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus, by a new and living way, which he consecrated for us through the veil, and having a high priest over the house of God, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water. And that's nineteen through twenty-two.
ในพระธรรมฮิบรูครับฮิบรูบทที่สิบข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสองได้บอกว่าเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อเรามีใจกล้าแล้วมีใจกล้าแล้วครับผมที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูตามทางใหม่ที่เป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์เปิดให้เราผ่านเข้าไปทางม่านนั้นคือพระกายของพระองค์เนาะและเมื่อเรามีปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้วปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระเยซูคริสต์เนาะก็ให้เราเข้าไปไปใกล้พระองค์ด้วยใจจริงเนาะด้วยความไว้วางใจอย่างเต็มที่และมีใจที่จะได้รับการประพรมการชำระจากมโนธรรมที่ไม่ดีและมีกายที่ถูกล้างชำระด้วยน้ำสะอาดจากพระเจ้า
I believe the Lord saying, be bold, enter in, press through.
นะครับผมสิ่งที่พระเจ้าบอกก็คือจงมีใจกล้าครับเข้าไปเข้าไปใกล้ชิดกับพระองค์นะครับผมด้วยใจจริงด้วยใจกล้า
Because what you're seeking is near him. What you're seeking is in the holiest of holiest.
คำตอบที่ท่านต้องการที่สุดในชีวิตของท่าน อยู่ในอภิสุทธิสถานของพระองค์อยู่ในพระองค์คือมันอยู่ใกล้ชิดพระองค์ถ้าท่านปรารถนาที่จะแสวงหาคำตอบเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของชีวิตท่านที่แท้จริง คุณค่าของชีวิตที่แท้จริง ทั้งหมดเหล่านี้มีอยู่ในพระเจ้ามีอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์จงเข้าไปใกล้พระองค์และท่านจะได้พบมัน
So let's just commit ourselves to draw near to him in this season right now.
เพราะฉะนั้นครับให้ฝ่ายวิญญาณของเราได้ทำปฏิญาณจากใจจริงของเราต่อพระเจ้าจริงๆในการที่อยากจะขอเข้าใกล้ชิดพระองค์นะครับผม
And touch the hem of his garment.
และจงเอื้อมไปสัมผัสที่ชายฉลองของพระเยซูคริสต์
Because what we need is there.
เพราะว่าสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องมีนั้น สิ่งที่เราต้องการและโหยหาที่สุดในชีวิตของเรา ไม่ใช่สิ่งอื่นสิ่งใดเลยนะครับผม แต่คือพระองค์เท่านั้นมีอยู่ในพระองค์เท่านั้นทั้งสิ้น
That's what I have. In Jesus' name. Amen.
นั่นคือทั้งหมดที่ผมมีสำหรับวันนี้ครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้าครับผมอาเมน